สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย9นิ้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นนะ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ ผมตุ้ย MADTOY คนนี้นะครับผมมีของเด็ดๆนะครับ มานำเสนออีกแล้ว นั่นเขามีชื่อว่าเจ้าตัว Bus Hot Power นะครับผมเจ้าตัว Bus Hot Power ตัวนี้ก็เป็นรถบัสที่บังคับได้ นอกจากบังคับได้ทีเด็ดของเขาคือเขาเต้นดิสโก้ได้นะครับผม การเต้นดิสโก้ของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเขามาพร้อมกับเสียงเพลงที่มันมากๆเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเอารถบัสธรรมดาบังคับธรรมดามา มันก็ไม่ใช่สไตล์ของตุ้ย MADTOY สิใช่ไหม เราจะต้องเอาของเด็ดๆนะครับ ของเล่นนำเข้าจากตุ้ย MADTOY มันต้องเด็ดมันต้องเจ๋งนะครับผม มันต้องไม่เหมือนใครนะครับ แล้วราคามันต้องพิเศษที่สุด ราคาต้องถูกที่สุดด้วยนะครับผม โอเค สินค้าตัวนี้เนี่ย บอกไว้ก่อนเลยว่ามาพร้อมกับแบตเตอรี่ เราสามารถที่เราจะชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนะครับผม ชาร์จกับไฟบ้านได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งซื้อแบตทีละก้อน พี่ๆเพื่อนๆน้องๆลองนึกดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อรถบังคับมาสักคันหรือของเล่นสักคันเนี่ยที่เราจะต้องมานั่งชาร์จไฟบ้านนะครับผม มันก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเรามากมายทีเดียวนะครับ แต่ของเล่นบางชิ้นเนี่ยเวลาเราไปซื้อเนี่ยคนขายเขาบอกไม่หมดว่าเราจะต้องซื้อเป็นถ่าน พอเราซื้อเป็นถ่านทีละก้อนเนี่ย ทำให้เปลืองเงินมากๆเลยนะบางทีค่าถ่านเนี่ยเคยเจอไหมค่าถ่านอ่ะเปลืองกว่าค่าซื้อรถอีก ดังนั้นผมตุ้ย MADTOY นะครับ ถ้านำเข้าสินค้าของเล่นตัวไหนมา มันต้องเด็ด มันต้องเจ๋งแล้ว มันต้องราคาประหยัด ไม่เป็นภาระกับผู้เล่นนะครับผม ก็เขาก็จะแถมแบตเตอรี่ที่ชาร์จมาให้เลยนะครับผม สุดยอดมากเลยนะกับราคานี้นะ โอเค ทีนี้ นอกจากเป็นสินค้าหายากแล้วเนี่ย ตัวนี้ข้างล่างเขาจะมีระบบไฮดรอลิกนะครับผมที่จะทำให้ตัวรถยกขึ้นมาแล้วก็หมุนควงสว่านได้ โอเค เรามาคุยกันเกินคร่าวๆกันไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันเลยดีกว่าว่า การวิ่งการรีวิวจากตุ้ย MADTOY นะครับ จะเป็นยังไงนะครับผม ชมกันดีกว่า let's go โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะว่าเจ้าตัว Bus Hot Power เนี่ยนะครับเขาเจ๋งยังไงนะครับผมมีดียังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราลองมา เทสกันนะครับ นี่ ข้างในมีอะไรอีก ก็จะมีตัวรถบัสแล้วก็มี รีโมทนะครับ รีโมท ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรเอ่ยมีเสาอากาศ มีเสาอากาศนะครับ โอเคก็ มีที่ชาร์จนะครับผม ที่ชาร์จนะครับเขาก็แถมมาให้เลยนะครับก็ เสียบชาร์จกับแบตตัวแบตของรถบัสได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็ออกมา นี่ เป็นของเล่นที่แปลกใหม่ดีนะ นานๆเราจะเห็นรถบัสบังคับนะฮะส่วนใหญ่เขาจะเป็นรถบังคับที่เป็นรถเก๋งรถกระบะอะไรก็อาจจะธรรมดาไป นี่มาแหวกแนวเลยนะมาเป็นรถบังคับเป็นรถบัสนะครับผมโอเค ถ่านชาร์จ เขาจะอยู่ในนี้ครับเป็นไม่ใช่ถ่านชาร์จสิเขาต้องเรียกแบตเตอรี่ครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ ว่าข้างในเป็นยังไงครับตัวแบตเตอรี่นะครับ นี่เห็นไหมครับวิธีเล่นนะครับแล้วก็ วิธีชาร์จแบตนะต้องพูดถึงวิธีชาร์จแบตก่อน ก็ โอเคครับผมแล้วก็การชาร์จแบตนะครับก็เราก็จะเอาตัวปลั๊กนะครับผมตัวนี้นะครับผมเสียบ เข้าไปนะครับ กับแบตเตอรี่ เสียบปั๊บแล้วก็เอาปลั๊กตัวนี้เอาไปชาร์จไฟบ้านได้เลยชาร์จประมาณไม่เกินสัก2ชั่วโมงก็พอนะครับไม่เกิน3ชั่วโมงแล้วกันนะตีเผื่อไว้เลยแล้วกันแต่ไม่ใช่ว่าชาร์จข้ามคืนนะไม่งั้นแบตเสื่อมได้นะครับแต่ว่าข้อดีของเครื่องชาร์จรุ่นนี้ก็คือชาร์จเต็มแล้วเขาตัดให้นะครับ ยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาวิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test การวิ่งนะครับ ยังไงเนี่ยตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับสวิตช์รีโมทที่ตัวนี้เนี่ยก็คือกด เขาจะทำให้เป็นระบบไฮดรอลิกทำงานนะครับสวิตช์รีโมทอยู่ตรงนี้นะครับโอเค ของตัวรถนะครับ เดี๋ยวลองกดปุ่มกันดูก่อนนะเบื้องต้นนะครับผมปุ่มนี้นะ นี่ไฮดรอลิกไฮดรอลิก นี่ ว้าวมีเสียงเพลงด้วยสุดยอด โอ้โห หมุนไปอีกด้านก็ได้ นี่ นะครับให้ดูระบบไฮดรอลิกกันจะๆเลยนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้แล้วเรากดปุ่มนะกดปุ่ม เห็นไหมครับระบบไฮดรอลิกทำงาน หลังจากนั้นล้อก็จะหมุน นี่ตัวนี้ก็ทำ ระบบไฮดรอลิกก็จะหมุนแทนนะครับนี่เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราลองมา test การวิ่งกันดูนะครับ โอ้โหวิ่งเร็วใช้ได้เลย โอ้ยวิ่งเร็วนะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยทำเป็นเล่นไปนะเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดากันทีเดียวทีนี้นะ โอ้โห วิ่งใหม่วิ่งใหม่ สุดยอด ระบบแสงสีเสียงพร้อม โอเคได้เวลา Dance โอ้โห วู้วู้ สุดยอด เปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านไหม โอเค กดลงไฮดรอลิกเอาใหม่ นี่ โอ้โหนวัตกรรมใหม่สุดยอดจริง เก็บไฮดรอลิก นี่แล้วก็วิ่งไป เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวนะครับผมจากตุ้ย MADTOY นะครับผมก็ คันนี้นะผมก็ภาคภูมิใจในการนำเสนอมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นรถที่ ให้ความบันเทิงนะแล้วก็มีความสุขกับมัน เป็นของเล่นที่เราเล่นแล้วไม่เบื่อนะครับก็มีความสุขได้อีกยาวเลยนะครับผมแล้วก็ซื้อฝากกันก็มีความสุขราคาแล้วก็ซื้อกันได้ง่ายๆนะครับผมเป็นราคาที่ประหยัดย่อมเยานะครับผมไม่ว่าจะเป็นของเล่นทุกชิ้นนะครับผม จากใจตุ้ย MADTOY คนนี้เลยนะขอบอกไว้เลยว่าของเล่นที่ตุ้ย MADTOY นำเสนอทุกชิ้นเนี่ย ผมไม่ใช่พ่อค้า อย่ามองอย่าคิดว่าตุ้ย MADTOY คือพ่อค้าไม่ใช่นะไม่ใช่นักธุรกิจไม่ใช่พ่อค้าที่มองแต่ผลกำไรนะครับ ผมตุ้ย MADTOY คือเพื่อนของทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านนะครับชื่นชอบของเล่นนะครับ ทุกๆคนนะก็คือเพื่อนของผมนะครับผมดังนั้นเนี่ยของเล่นที่เราเอามาเนี่ยเราจะนึกถึงคุณภาพใส่ใจแล้วก็ราคาทุกอย่างนะครับต้องดีกับผู้ซื้อด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนของที่เพื่อนให้กับเพื่อนนะครับตามคอนเซ็ปต์ที่ผมตั้งร้าน MADTOY ขึ้นมาเลยนะครับผม ยังไงอย่าลืมแล้วกันนะหากท่านใดชื่นชอบในสินค้าชิ้นนี้นะครับผมโทรสั่งกับร้าน MADTOY ได้เลยนะครับผมที่เบอร์นี้นะ 084-764-6457 นะครับ ย้ำนะครับ 084-764-6457 www.madtoy.com นะครับ มีเว็บไซต์นะ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับผม สำหรับผมนะครับผมตุ้ย MADTOY คนนี้ก็กับเจ้าของเล่นบัส Hot Power คันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน ยังไงคลิปหน้าเอาอะไรมาเสนออีกขออุบไว้ก่อน แล้วก็ยังไงติดตามชมคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอตัวบ๊ายบายก่อนรักนะทุกคนบ๊ายบาย ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด